สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ วันนี้มาเจอกับเกม Pocket Pony นะครับ ตอนนี้ผมเก็บได้ 62 เพชรนะครับ ผมว่าถ้าผมจะเก็บให้ได้ 100 เพชรเนี่ยครับ ผมว่าก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวไปเล่นด่านคุณยายก่อนนะครับ เพราะว่า ทิกซี่ผมเลเวล 8 นะครับ เมื่อจากผมฟาร์มเพียง ใครว่าฟาร์มง่ายเนี่ยครับ ก็คิดใหม่ด้วยนะครับ ยากนะครับ แบบกว่าจะออกเพชรเนี่ยครับ ในหีบเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าครับด่านนี้ครับโอ้ เราจะยิงตรงๆไม่ได้นะครับ เราต้องยิงแบบเลี้ยวๆครับนี่ครับ ยิงแบบนี้ครับ โค้งๆครับยิงแบบโค้งๆครับ โอ้ด่านนี้ยากจังเลยครับ โอ้ด่านนี้ยากมากครับโอ้ เอ้ย นี่ครับต้องยิงแบบนี้ครับ โอ้ โอ้ชิปออนโอ้ ยิงครับ ยิงครับ ยิงเลยครับ ผมว่าจะเก็บได้ครบ100เพชรไม่ได้ครับผมว่า มาแล้ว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  เยอะ เกือบครับ อู้ข้างข่าว โอ้ยนี่นะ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  นี่ นี่นะ นี่นะ ยิงเลยครับ โอ้ยิงใส่กระแพงไม่ได้ครับ ดูซิครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่าครับ เด้งไปเด้งมาอยู่ครับ โอ้ไม่ได้แล้วครับไม่ทันแล้วครับ ถ้าไม่ตายไฟฟ้าแสนโวลต์แลก โอ้ชิบอนชิบอนสวยแล้วสวยแล้ว โอ้ยโอ้ยเหลือสองครับ โอ้ชิปออนแล้วชิปออนแล้วโอ้ชิปออนแล้วโอ้ ชิปออนแล้ว อุ้ยมันยากมากเลยครับด่านนี้ครับ แถมทิกซี่ผมเนี่ยครับก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรช่วยเลยครับ มาแล้วครับ โอ้ย ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้เรียบร้อยครับ โอ้ย มา ได้เหรอ โอ้ย โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยากครับยากยากครับด่านนี้ครับโอ้ยากยากยากครับอ้าย โอ้ โอ้ยากมากเลยครับด่านนี้ครับโอ้แบบนี้ต้องใช้วัตถุดิบช่วยนะครับ ถ้างั้นไม่ไหวครับ แท็กซี่มาครับ วัตถุดิบ มา คราวนี้แหละ หลายลูกแน่ เป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ฮะหายซ่าหรือยังหายซ่าหรือยังมาเลยมาดิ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 หลายลูกเลยหลายลูกเลยโอ้โห โอ้มาชนกัน โอ้ยพอแล้วล่ะ ลีลา ลีลาเยอะแล้วเราโอ้โอ้สวยละ โอ้โอ้ชิบออนชิบออนชิบออนโอ้โอ้ไม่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 ก็ไม่ก็อย่าอย่าอย่าใจเย็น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 ดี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 เป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะ ไม่ติดไอเทมเฉยๆหรอกแค่อยากทดสอบฝีมือเฉยๆหน่อยเนี่ยนี่นะ ไอ้ มาดิมาดิครับมาดิครับยิงให้หมดเลย มามาดิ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 มาให้หมดเลยมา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 ดิ นี่แหละห้าวแล้วเริ่มห้าวแล้วโอ้ได้สองเพชรครับดีมากครับ นี่แหละครับมันก็ดีจริงๆเลยนะครับตรงขีบเลยครับนี่นี่นี่ มาครับ มามาดิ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  มาดิโอ้มาดิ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  มาดินี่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  มาดิมาดิ มาดิ โอ้โอ้ลืมเลยครับ ยิงครับโอ้ได้สองรูบี้ครับไม่ใช่ครับได้สองเพชรครับ พูดผิดครับโอ้ไปเรียนแบบจากเกมลาเจอร์มาเฉย มาครับ ได้หนึ่งเพชรครับโอ้โชคดีครับ มาถ้าไม่ตายไฟฟ้าแสนโวลต์ โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับโอเคเอ็กช็อต โอ้ ผมฝ่าไม่ได้ด้วยครับวันนี้ครับ เป็นไงล่ะครับคุณยายครับ สีมองเท่งเลยมั้ยใช่ไหมครับ เอาในหนังสือครับหนังสือใครครับ หนังสือใครครับ หนังสือของสวิตตี้เบลไม่ใช่ มีอะไรเรืองแสงหรือเปล่า โอ้กว่าจะเก็บได้100เพชรเดี๋ยวครับผมว่าดานอยู่ครับ เพราะว่าด่านบิ๊กแม็กเนี่ยมันยากมากเลยครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปเล่นให้ดูครับตอนเล่น YouTube Short ครับพอดีผมแค่รีวิวเฉยๆนะครับ มา โอ้ ไม่ได้อะไรเลยครับ นี่ครับ เผื่อมันผ่านครับ ผมขอโซทิกซี่โทแลกแล้วก็ซันเบิร์ดครับ ผมว่าเอาให้ทิกซี่มา เพิ่มพลังชีวิตให้ทิกซี่ครับมาดิ มาดิ อู้เร็วมากอู้โอ้ โอ้ยหน่อยเนี่ยหน่อยเนี่ยนี่เนี่ยนี่ยิง ยิงทะลุเลยเออเลยครับยิงยิงยิงอ้าวอ้าวยิงเลยยิงเลยอ้าวอ้าวยิงเลย เออดีมาก ดีมากลูกพ่อโอ้โอ้ โอ้โอ้ชิบออนชิบออนชิบออนโอ้ชิบออนชิบออนชิบออนไม่ได้ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิ โอ้ โอ้โอ้ อันตรายเกินอย่า อย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ เอ้ยอย่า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 เดี๋ยวมันยากเกินไปแล้วโอ้ฮีพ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 ีเอออย่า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 เออลืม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  เออ โอ้ย โอ้ เออไม่ได้ดิไม่ได้ดิ โอ้ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิอย่าอย่าอย่าโอ้ยไม่ทันแล้วเอ้ย โอ้ โอ้ขยับมาทีละสองช่องเลยเหรอ มาดิ มาดิมาดิ มาดิครับ ถอยแหลกทนไว้นะ มาดิมาดิ ถ้าไม่ตาย ไฟฟ้าแสนโวลต์ นี่นะ โอ้ เออ โอ้ นี่นะ นี่นะ โอ้ นี่นะเออนี่นะเออนี่ ยิงครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเออชนะแล้วครับ yes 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 ชนะแล้วครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะชนะได้ครับ โอ้ ตายอะไรเออ โอ้นกหวีดของ Shining Armor ครับ มา เดี๋ยวผมไปส่งที่ป้อมตำรวจให้นะครับไม่ใช่ มาดิ โอ้ย เกือบซีบอกเทคแล้วกันดิเอ้ยเนาะ มา มาครับ ด่านยากหรือเปล่า โอ้ มาครับ Shining Armor ครับ นกหวีดครับสองเพชรครับขอครับ มา come on come on มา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  น่าจะยากนะครับด่านนี้ โอ้โหชัดเลยครับ ต้องยิงข้างๆครับ โอ้เป็นกำแพงเด้งด้วยครับเออเออ มา มาแล้วโอ้ย ชิบอลแล้วชิบอลแล้วอย่าเอ้ยอย่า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 ใจเย็น อ๋อ ตอนแรกยิง ซันเบิร์ดยิง ยิงยิงเออได้แล้ว โอ้ต้องให้เพื่อนข้างๆมาช่วย โอ้มา นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละมายิงยิง ยิง ยิงยิงเด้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 ง เด้ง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  เด้ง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  โอ้ อุ้ยสวยแล้ว ตายหมดแน่งานนี้โอ้ย ชิบอลโอ้ยโอ้ยอย่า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 โอ้ยไม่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 อย่าอย่าอย่าโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำที่แสบมากเลยโอ้ อุทานมันยากมากเลยเนาะ มาถ้าไม่ตาย ไฟฟ้าแสนโวลต์ ได้แค่หีบครับ เรียบร้อยครับเจ็ด ได้อะไรครับ โอ้กระเป๋าครับ ปึ๊ด กระเป๋าใคร เฮ้ยเขาหมดอะไร มา ของสวิตตี้เบลใช่ไหม มา ฉันขอท้าประลอง พิกซี่ซันเบิร์ดแล้วทอแรก อู้ยากนะ ด่านนี้ด่านนี้แล้วเลย โอ้ยอมใจโอ้ยบ้าไอ้บ้าไอ้บ้า บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย โอ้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  ไม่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 อย่าอย่าอย่า มาดิ ไป มาดิ พิกซี่ไป มา โอ้ มาเลยครับ มาครับยิง ยิงเลย โอ้ ทอเล็ก ยิงทอเล็กยิงยิงยิงทอเล็ก โอ้ ชิบะแล้วชิบะแล้วเฮ้ย ดับสิ้นเลย โอ้ พลาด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  เอาละครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย